กีบเลยยายเด้อ เอาฮับเบิ่งดู ให้ฮับเบิ่งดู
โพรให้พรเพิ่น
เห็นอยู่บ่ยาย ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นเห็นยายเพิ่นลิตน มันก็เลยฝากเงินมาให้ยาย โดย เว้าบ่ได้ก็บ่เว้าก็ได้เด้อยายเด้อ แล้วจั่งให้ลูกหลาน ขอบคุณขอบคุณเพิ่นก็ได้ ยายถือไว้ ยายอยากหยังก็ซื้อกินเด้อ ซื้อหมากไม้หมากตอกให้ลาวกิน
ซื้อมันก็ซื้อองุ่น ซื้อแอปเปิ้ล ซื้อหยังให้ก็กินนะ
สบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะ มาพ้อกันอีกแล้วคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย มาพ้อกันมื้อนี้ก็สาวบุญเนาะ สาวบุญก็มาหาทางครอบครัวยายที่เพิ่นเป็นโรคอิหยังที่ย่างบ่ได้ กระดูกทับเส้นหรือว่าอิหยังนี่พี่น้องเนาะ ที่ว่าอยู่กับลูกสาวเพิ่นนั่นแหละ มื้อนี้สาวบุญมามื้อนี้ก็มาเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะ เพิ่นก็ได้ฝากเงินมา 1,000 บาทพี่น้องเอ้ย มาให้ทางคุณยาย มอบให้ทางเพิ่นนี่แหละเนาะ แต่สาวบุญเอามาเป็นเงินกีบเด้อพี่น้องเนาะ สาวบุญเอามาเป็นเงินกีบสิมามอบให้เพิ่นเนาะ สาวบุญก็เพิ่นฝากมาจำนวน 1,000 บาท ว่าซั่น ไปฝากไปซอยคุณยายแหน่เด้อ ว่าซั่น สาวบุญก็นำเงินจำนวนนี้มาให้เพิ่นเนาะ จากผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทย ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ ที่ไว้วางใจสาวบุญให้เป็นสะพานบุญให้มื้อนี้ ให้บุญค้ำนำสู่เพิ่น ให้อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสบายใจเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะ บ่ได้ออกชื่อออกเสียงดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่คนใจบุญทั้งนั้นพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮาทางฝั่งไทยก็มีแต่คนจิตใจดี แล้วก็อยู่ทางต่างประเทศคือกันพี่น้องเนาะ เพราะว่าพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวมีแต่คนมีน้ำจิตน้ำใจกันเบิดสุขุสุคน ที่ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ หรือว่ามาทำบุญทำทาน หรือว่าให้เฮาเป็นสะพานบุญให้ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย สาวบุญก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะ ที่ให้สาวบุญเป็นสะพานบุญให้ ไปพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา สาวบุญสิพาเข้าไปหาทางคุณยายเพิ่นซะก่อนเนาะ ก่อนอื่นก็ถ้าว่าสาวบุญเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ ถ้าว่าเว้าบ่ถูกบ่ต้องก็ได้ ไปพี่น้องเอ้ย ไปนำกันบัดนี้ สาวบุญสิพาพี่พาน้องเข้าไปหาเพิ่นซะก่อน มาแล้วพี่น้องเนาะ มาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่น เดี๋ยวสาวบุญก็สิขึ้นไปหาเพิ่นซะก่อน อยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บ่เด้ อันนี้ ว่าอยู่กับผู้ใดเนาะ อ่ะสบายดี โดยสบายดีเด้อยาย
ไปลูก
โดยเป็นจังใดเนาะ
ไข่
อืมอืม
ไข่มาเลย
เราก็ไข้
บ่ได้เลย
ไข่บ่มานี่
ไข่มา
โอ้ เอาพี่ได้สาวยามมาพี่ก็ได้เนาะอ่ะ นั่งใกล้คุณยายพี่ อ๋อ มาหาเพิ่นอีกพี่น้องเลย เป็ดไข่กินข้าวกินน้ำแล้วว่ายาย
คิดโง่บ่หลายกินสุกพอแท้อุ่นท้องอุ่นไส้เนี่ย
อื ม โดย อ่า เน็บใจคอลูกสาวเพิ่นเนาะใช้ยับมาพี่อีกก็ได้นะมันจังเย็นคุณยายเพิ่นเนาะ อืม กินข้าวกินน้ำแล้วเราก็ติ ลุกนั่งนกนั่งได้บ่มื้อนี้
กิน
ได้อยู่ถ้าลูกเอาลูกได้นั่งถึงบ่ได้
อืมนั่งได้อยู่มื้อนี้กับมื้อนั้นมื้อใดเมื่อยกว่ากัน
มื้อนั้นแหละเมื่อย
อืมมื้อนั้นเมื่อยบ่มื้อน่ะ
เจ้า
โอ้มื้อนี้ไข้แน่บ่
พอไข้เมื่อย
อ๋อ
ลูกก็ลูกนั่งถึงบ่ได้
โอ้ยบ่นั่งก็อย่ายายเจ้านั่งบ่ได้ก็บ่นั่งก็อย่า นอนพักอยู่หั่นแหละเนาะ โอ้แล้วว่ามื้อนี้บ่เมื่อยซะมื้อนั้นแล้วเนาะ
มื้อนี้บ่ค่อยเมื่อยมื้อนี้ค่ะ
อืม
ยามมื้อแลงแล้วเราเป็นไข้เด้อ
อ๋อๆๆ
มันค่ำมาแล้วมักไข้
เออๆโอ้ที่ไปเฮ็ดอันนั้นมื้อวานนี่น่ะไปเฮ็ดให้แม่นี่บ่หรือว่าเฮ็ดให้เจ้า
เฮ็ดให้ในเรือนน่ะเฮ็ดนำในเรือนในซานน่ะมันเป็นแนวใด้
โอ เฮ็ดในเรือนในซาน
เออ
อ๋อๆๆหมอเพิ่นท้วงบ่จังว่าไปเฮ็ด
โดย
โอ้ก็เลยไปเฮ็ด มื้อวานนี่ก็มาบ่เห็นเห็นแต่ยายอยู่ผู้เดียวก็เลยบ่อยากมารบกวนเลา
มีหลานน้อยแล้วว่าลูกนางดีเพิ่นว่า
โดย
ป้ายังบ่มาอยู่ว่า
อืม
เขามาสัมภาษณ์เราทางแหน่เราไปเรียกเขา
ก็เลยบ่อยากขึ้นมารบกวนยายเนาะ
เออ
ก็เลยไปไกลไปไกลมาก็ไปพ้อสาวอันนี้เพิ่นอยู่วัดพู้นแหละเมื่อวานนี่จั่งรู้ว่าเพิ่นไปเฮ็ดหยังอยู่วัดพู้นเนาะ
บ่
<laughs> ได้หยังกินข้าวมื้อนี้ยาย
มีหยังแน่ลูก
อื มอือๆๆ
ได้หน่อไม้ต้มมาแล้วหาหน่อไม้วานนี้
อ๋อเลาก็กินหน่อไม้บ่เลาก็ได้
กินนั่นแหละ
อ้าว
ซื้อเมื่อวานไปหาหน่อไม้มาก็ต้มแล้วก็กินกับจ้ำแจ่วมื้อเช้านี้
อ๋อเลาบ่ได้คลำความกินบ่
บ่บ่ได้ทำหยัง
บ่ได้คาร่ำแล้วเรากินเบิดเราอยากหยังเราก็กินเรา
อื ม อ๋อๆเพราะว่าย่างบ่ได้อ๋อ
โดย ข้าวก็กินได้บ่หลายดอกเทื่อละ2-3คำก็อิ่ม
อืม ก็เราก็เห็นทางอัน FC เพิ่นคอมเมนต์มาว่าอันยายนี่เป็นยายอันน้องใบตองบ่
แม่นแม่น
อันน้องใบตองน่ะเป็นลูกเจ้าบ่
แม่นแม่
โอ้ เห็นว่าทางเพิ่นว่าอันนี้อันเป็นคุณยายของน้องใบตองได้ว่าซั่น
อืม
อ๋อ FC เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะเพราะว่าเราก็บ่เคยมาหาเจ้าจักเทื่อนะบัดนี้น้องใบตองไปทางใดซั้น
ขึ้นไปอยู่เวียง
อืมไปอยู่นำไผอยู่เวียงนำพี่น้องบ่
ไปเฮ็ดงานนำหมู่เพิ่นจักจั่งใดโทรมาอยู่ก็บ่ลงมาแล้วหาเงินเพิ่นก็จักได้จั่งใดตามเพลงแหละเด็กน้อย
อื ม อืมๆๆๆน้องใบตองน่ะคือลูกสาวเจ้า
<laughs> โดย
อ๋อ เอาที่ว่าคน ผู้ชายก็มีบ่
มีแต่ผู้หญิง
ผู้หญิงหมดสอง
โดย
อ๋อผู้น้อยบ่น้องใบตองนี่
ผู้น้อย
อ๋อผู้ลูกกกน่ะอยู่นำพ่อ
โดย
ผู้ลูกกกน่ะที่อยู่นำพ่ออยู่ฝั่งไทยพู้น
โดย
เราก็บ่รู้เนาะ ยายน้องใบตองว่าซั่น ตอนนี้น้องใบตองอยู่เวียงพู้นเพิ่นไปแต่ดนแล้วบ่ไปเวียง
โดย
ไป2 เดือนนะ
อืม
ทำไมเพิ่นโทรมาอยู่มาเบิ่งยายเลยนะ
อืมๆโทรให้มาอยู่
มาอยู่ยังไม่โทรมาจากเพิ่น
เพิ่นสิมาอยู่บ่
ว่าสิมาจักแนวใด
มาอยู่สิมาอยู่
ว่าสิมาหากยังบ่มา
เพิ่นสิมายังบ่มา
โดย
ได้คุยนำหลานอยู่บ่เจ้าน่ะ
บ่ได้คุยจักเทื่อนะคุยแล้วแม่เพิ่นนำ
อื
สาวเพิ่นนั่น
ม อ๋อ ตอนที่เจ้าไปทำงานอยู่ไทยแล้วให้แม่นี่เลี้ยงลูกเจ้าแบบนี้บ่
โดยก็อาศัยเพิ่นนั่นแหละอาศัยนางตองหั้นแหละเบิ่งหาก
อื ม
ไปบ่เบิ่งก็บ่จักแนวสิเว้านำมัน
เด็กน้อยเนาะบ่จักความสิเว้า
โดย
แต่ก่อนน่ะอยู่นำอยู่
อยู่
ทางน้องบ่ต้องโอ้อะสบายดีเด้อ
สบายด
โอี้เพิ่นนี่เป็นน้องบ่เจ้าฮะ
โดย
เออๆแต่ก่อนนี่
ลูกหลานแหละลูกหลานแม่
โอ้แต่เก่านั้นเจ้าเบิ่งยายนี่บ่
เอาตัวนี้ก็ได้ โดยเบิ่งนี้
ให้น้องเอามา
อืม
เอื้อยนี่แหละ
อะขอบใจหลายๆทางน้องสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ยผู้นี้นั่นบัดผู้นี้บ่อยู่แล้วแม่นเจ้าเบิ่ง
โดย โดยแม่นล่ะ
อื ม
นักผู้เดียวนะคนผู้เดียวนะ
อ๋อ
แหกลูกน้อยกับปนั่นนะลำบากอยู่
<chuckles> อะเบิ่งเอาบุญคุณพ่อแม่เราเฮ็ดจั่งใดเพิ่นเลี้ยงเราใหญ่แล้วเราเลี้ยงเพิ่นบาดนี้ <chuckles> เนาะเลี้ยงต่อกันไปหั้นล่ะบุญคุณเพิ่น
โดย
อืม เวลา เจ้าจะขึ้นมาเทิงก็ได้เจ้าขึ้นมาเนาะคันยากลูกบ่
ขึ้นมานั่งนี่นะ
ยากก็ขึ้นมาได้
รับ
เอานี่ไปให้กวก่อน
เนาะ <chuckles> ลูกเลาแล้วยากลูกเลา <chuckles> ผู้นี้เป็นน้องสาวหล้าเจ้าบ่
โดย
ลูกสลาแล้ว
แต่เพิ่นนี่แหละเบิ่งยามผู้นี้บ่อยู่ติ
เพื่อ ตัวนี้ คนนั้นน่ะลูกสลา
อาศัยน้องหั้นแหละเบิ่งแล้วเป็นมือเป็นแรงให้แล้วเอื้อยก็ไปหาเงินเพิ่นนั่นน่ะเบิ่งแม่
แบบว่าเจ้าได้เงินผัดส่งมาให้ผู้นี้ซื้อสู่แม่กิน
โดย
อ๋อ
น้องก็
เออๆ
เบิ่งหั้นแหละเบิ่งในเรือนในชานนั่นทั้งอ้ายทั้งแม่น้องเบิดคันข้อยบ่อยู่
อือๆๆ
เป็นแรงเป็นงายให้แม่เบิด
อือๆพอเพิ่นได้เบิ่งท่าเนาะ
โดย
บุญคุณพ่อแม่เราเฮ็ดจั่งใดล่ะ
อ้ายอะไรมาแต่เลี้ยงงัวทางถามหาแต่ยาช่อง
อืม อืม แดดร้อนอบอ้าวอีกแล้ว
บ่ได้แดดไปทางเอาเนาะ
ก็ได้ อือฮึ อะสู้ไปยายเอ้ย ไคดอกคันเรากินหยังได้มันก็บ่เมื่อยเนาะ คือมื้อนั้นเลาเมื่อยแล้วมื้อนอนอีแยอยู่ก็เบิ่งหน้าเลาก็เป็นตาเมื่อยอยู่มื้อน่ะเนาะ
เมื่อย
แต่มื้อนี้น่ะบ่เมื่อยปานใดเนาะยายเนาะ
ไปแน่บ่นี่นะ
ก็บ่อยากถามเพิ่นหลายย้านเลาเมื่อยหั้นแหละก็เลยให้นอน
แบบเมื่อยคืนนี้ก็ ไข้คืนนี้ลุกมาสองเทื่อ
เลานี่บ่ไข้
ไข้ยายหั้นแหละไข้ ลุกให้เลาว่าละเอิ้นลุกมาโจมนั่นน่ะโจมลุกขึ้นมา
คนเฒ่าเนาะมีแต่เวียกนี่แหละเจ็บอ่อนๆแอดๆบ่จักแนวสิเฮ็ดเราก็ได้
โดย แม่นหั้นแหละ
มีแต่เบิ่งกันไปเบิ่งเพิ่นไปนี่แหละ คนพ่อแม่เรา ลูกสาวเพิ่นลูกสาวหล้าเพิ่น ก็ได้แต่นั่งเบิ่งสิแหล้วลูกเต้าก็ได้เนาะบ่จักแนวสิเฮ็ด กระดูกทับอิหยังเกาะกระดูกทับเส้นบ่
กระดูกทับเส้น
เป็นกระดูกทับเส้น
บ่คือบางหันหันเราลุกเองได้ยังได้ก็ใครอยู่อันนี้ลุกเองบ่ได้เลย
เราลุกบ่ได้
ลุกบ่ได้เลย เพราะเอาลุกแล้วเราค่อยลงเองแล้ว
ซาใจ อ่อนเลย
ก็ยากลำบากหั้นนะบางหันเราผัดบ่ได้นักแบบนี้
อื ม อือๆๆ
ลุกเอง นอนเอง
อื ม นี่ลุกนั่งก็นั่งได้บ่โดนอ่อนลงโลดบ่
นั่งได้บ่โดน
อืม
ลงท่านแล้วก็ทำท่านแล้วก็เติ่งลงเลยล่ะ
อ๋อ
เอาล้มลงเลย
คันถ้าเอาบ่ทันก็ลงเลยหงายหลัง
ลงเลย
ลง
เลย
แหละลงหงายเท่าไรเทื่อเลยจนเน่าเบิด
ทางง่ายเลย
ระวังนะ
แถวนี่
เจ้าก็อย่าลุกได้แม่ตู้เอ้ยลุกผู้เดียวเนาะบ่มีลูกเห็นล้มได้
ลูกกับลูกกันแหละลูกเขาเอามา
บัดยามบ่ลูกบ่อยู่น่ะบ่ให้ลุกเนาะคันลูกมาจั่ง
ลง
นั่นแหละบอกนะบ่ให้ลุก
ลุก คันลูกมาแล้วจั่งลุก
มันบ่อยู่ค่ะ
อืม ก็ว่าก็บอกเนาะ
อืม
คันเราได้อายุยืนส่ำเลายังดีได้
<laughs>
<laughs> อ้าวเนาะเพิ่นอายุยืนได้70กว่าแหละเจ้าแหล้
โดย
บ่แม่นสิฮอด80แล้วบ่
วหาก็ น่ะ
70ปลายนี่นะเราเว้า
อื ม
ถ้าบ่จื้อดอก
เราจื่อเออ
ตามเบิ่ง80พู้นแหละ
มาเยี่ยมมายามยายเพิ่นอ่ะเฮามามื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเด้อยายเด้ออยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากเงินมาให้ยาย
เจ้า
ไว้ซื้อกินซื้ออยู่นี่ล่ะเนาะจักซื้อหยังซื้อหืดซื้อยา เพิ่นก็ฝากเงินมาเฮาเอามาเป็นเงินกีบ นับเบิ่งก่อน สิมอบให้ยายแล้วเรารับได้บ่เงินนี่
ได้อยู่ดอก
600,000กีบยายเพิ่นฝากมา1,000น่ะเฮาเอามาเป็นเงินกีบเลยยายเด้อเอารับเบิ่งดู
สองมือ
ให้รับเบิ่งดู
โถ อ่ะ
อ้าว
พรให้พรเพิ่น
เราเห็นหุ่งอยู่บ่ เห็นหุ่งอยู่บ่ยาย
เห็นอยู่
เห็นอยู่
เห็น
ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นเห็นยายเพิ่นลิตนมันก็เลยฝากเงินมาให้ ยาย
สาธุ
โดยเว้าบ่ได้ก็บ่เว้าก็ได้เด้อยายเด้อแล้วจั่งให้ลูกหลาน
อืม
ขอบคุญขอบคุณเพิ่นก็ได้ยายถือไว้ ยายอยากหยังก็ซื้อกินเด้อ
<laughs>
เจ้า
ซื้อหมากไม้หมากตอกให้เลากิน
ซื้อมันก็ซื้อองุ่นซื้อแอปเปิลซื้อหยังให้ก็กินแล้วเราอย่าง
นั่นแหละ แล้วเราจั่งมีแรง
ว่าง่ายๆก็แต่ข้าเอื้อยมานี่แหละ <laughs> แล้วมีแฮงขึ้นหลายอีหลี
เราคิดฮอดลูกสาวเลาบ่จักอย่าไปปะเลาเด้อบาดนี้
บ่ไปบัดได้อยู่ได้ใช้นี่แหละเฮาก็มื้ออื่นเฮาก็สิได้เมือเฮาว่านะ
เอาสิได้เมือแล้ว
ได้เมือแล้วบ่อยู่บัดแฮ่งคักแล้วมันจำเป็นได้เมือแล้วก็ในใจก็บ่อยากเมืออยากอยู่นำแม่
ผัดอยากอยู่นำแม่ผัดบ่มีเงินบัดนี้ก็เลยสิไปแบบพอได้ส่งแบบนี้บ่
แม่นและข้าวน้ำแม่นคันเฮาไปบัด
ทางน้องก็สิให้ไปอยู่บ่
จักแลข้อยน่ะอุกใจอยู่เดี๋ยวนี้เอื้อยเมื่อน่ะจักสิแนวใด
จักสิแล่นมา
ยันเบิ่งบ่เต็มที่คือเอื้อยเบิ่งหั้นนะเพราะว่าเฮากับครอบครัวเฮาแน่แล่นขึ้นแล่นลงหั้นนะเอื้อยอยู่ผัดเอื้อยผัดครัวไป
อืม เจ้าก็เบิ่งส่ำเราเบิ่งได้หั้นแหละเฮ็ดจั่งใดเออ
นั่นแหละ
คันบ่อยู่ผัด มีแต่แนวใช้แนวจ่ายในเรือนผัดคันคือว่าก็ข้อยผู้เดียวเนาะเอื้อยเนาะ
อุกอยู่เอื้อยสิเมื่อนี่น่ะ
ผู้เดียวเบิ่งผู้เดียวรับเบิดจักแม่นหยังมันทุกอย่างนะ
เมื่อยเมื่อผัดสิ้นเดือนมาผัดยังมีหม้องคองแน่
บัดนี้ ให้เอื้อยไปเฮ็ดเวียกเลยให้เจ้าเบิ่งท่าเนาะพอได้ยื่นมาพอได้ซื้อให้แม่กินว่าซั่นซะ
แม่น
โดย
ซื้อละอันละมีเขามีแต่แนวซื้อเนาะค่าพื้นค่าไฟมา
ก็ดีคือกันเจ้าก็เบิ่งเอาก็เอื้อยก็สิ้นเดือนเพิ่นฝากมาเนาะพอได้ ซื้อช่วยกันนั่นแหละบัดอยู่นำกันเบิดบัด บ่มีเงินสิซื้อคือเว้าหั้นแหล้ว
นั่นแหละ
ได้แต่นั่งเบิ่งกัน
อุกน้ำเงินนี่แหละเดี๋ยวนี้
มันหยังก็คันบ่มีเงินก็บ่ได้กินซุมื้อนี้
มีหยังก็ซื้อมีหยังก็ซื้อ
ซักยาก็เข็มหนึ่งก็30-40พันแล้วเนาะไปซักเทื่อละสองเข็มสองเข็มแต่ว่า
แม่นแม่น แม่น
ซื้อยา กิน
นั่นแหละ
แต่ละมื้อนะบัดเบิด แนวอยู่แนวกินก็
ซื้อคู่คาบ
ไปหาคุมื้อก็จักสิไปไสรถลาตัวก็บ่มีหมู่ไปหมู่ไปใส่รถบัดนี้
แม่
ขอไปอาศัย
ว่าเนี่ยก็ไป
น
ไปนำเขา
หาหน่อไม้ขี่น้ำมูกว่ะ
อันนี้อาศัยว่าไปพุ่นในสิ้นเดือนยังบ่ได้สิ้นเดือนก็ได้ครึ่งหนึ่งก็เบิกเพิ่นก็ให้อยู่ได้เฒ่าแก่ก็เนาะ เพิ่นให้
ก็ มีแต่สิ้นเดือนหม้องก็เฮ็ดงานนะเพิ่น
สิ้นเดือนจั่งได้
โดย
ตะกี้หาได้ดูอยู่เนาะงานนั้นย้ายมางานใหม่นี่นะเพิ่นบ่ให้เบิก
แต่ ตะกี้น่ะ 15 วันจ่ายเพิ่นย้ายงานแล้วเพิ่นบ่ให้เบิกบัดนี้
มีแต่สิ้นเดือนเพิ่นก็จ่าย
สิ้นเดือนแล้วเพิ่นจ่าย
เฒ่าแก่ใหม่
สิ้นเดือนแล้วเพิ่นจ่าย
สิ้นเดือนแล้วเพิ่นจ่าย ไปเลี้ยงน้องติ
โดย
มีจักคนคนน้อยอยู่หั้น
คนน้อยน่ะเป็นฝาแฝดเลี้ยงนำเลี้ยงสองคน
อ๋อคนน้อยฝาแฝด
มันบ่มาก็เพิ่นก็ให้แม่บ้านแล้วเลี้ยงช่วยหมู่คู่เฮ็ดงานนำกันแล้วเบิ่งท่าเพิ่นก็โทรนำแล้วให้เมือ
อื ม บัดนี้คันว่าเจ้าไปแม่เลานอนกับไผอยู่นี่
กับอ้ายกับลูกข้อย
อ๋อลูกเจ้าขึ้นมานอนเป็นหมู่บ่โอ้
แม่น ลูกก็เด็กน้อยหั้นแหละ
โอ้
12 13 ปีน่ะ
โอ้ยใหญ่เติบอยู่เนาะรู้จักอยู่เวลาแม่ยายแม่ตื่น
เออ เออนั่นแหละพอได้เอิ้นแม่ใหญ่เอิ้นกลางคืนพอรู้เมื่อพอได้ลูกเอิ้นแม่เอิ้นหยังหั้นนะ
อ๋ออันนี้น่ะเรือนเจ้าบ่
แม่น
โอ้อันนี้เรือนลูกสาวหล้าเพิ่นใครอยู่บ่ไกลเนาะบ่ไกลกัน
แม่นบ่ไกล
เฮ็ดกินเลี้ยงง่ายผัดมาแบ่งมาให้เลาเนาะ
แม่น
ครัวอยู่นำน้องเบิดน่ะคันเอื้อยบ่อยู่มีแต่น้องเบิดเฮ็ดยื่นข้าวยื่นน้ำนึ่งข้าวนึ่งน้ำ
ก็ดีดีอยู่หม้องหนึ่งว่าเลาเป็นแต่ว่า เรากินหยังก็ได้เนาะดีตัวนี้แล้วได้หยัง
แม่น กินหยัง
แม่น
ก็ได้กินนำ
ก็ได้
เอื้อยแม่นๆๆ
กัน ใครกลัวว่าคะลำเรากินผัดเราบ่ได้กินอันนี้เจ้าเฮ็ดกินก็แบ่งให้เลาก็กินนำกันได้เนาะ
อืม เบิ่งได้อยู่
ก็ถือว่าดีอยู่
แต่ว่าของตลาดนี่บ่กินหยังได้ ปิ้งไก่พอกไก่พันธุ์เลือกกินแบบของพันธุ์ได้แล้วบ่กิน
อืม เออไก่พันธุ์เลาบ่กินบ่
อือ
หือก็คือเขาปิ้งข้าวจ้ามขายในบ้านนี่บ่กินบ่กินเลย
กินบ่ใกล้เลยคิวน้ำเมือกน้ำมันละว่ะ
อ๋อ
คนเฒ่าเนาะคนโบราณ <chuckles> บ่คือเรามักน้ำมัน
เออๆๆเวลาน่ะบ่กินของแบบไก่พันธุ์ไก่หยัง
อือ บ่กิน
อือบ่กินเลยซื้อหยังมาให้ก็บ่กินเลยแนวละอย่าง
แบบอั่วแบบไส้กรอกไส้หยังหั้นนะบ่กินปลาดุกพอกปลาดุกพันธุ์ปลาทอกปลาทูบ่กินเด้อยากกินแต่ของธรรมชาตินะ
อืม อืม อ๋อแบบคือบ้านนอกเราแกงหน่อไม้กินกบกินปลาบ้านนอกเรานี่เนาะ
เออ เออๆๆแบบนั้นแหละ เขียดกบปลา
อื
ปลาค่อละมัก
ม
แจ่วปลาค่อก็แกงก็บ่กินอีกอยากกินแต่แจ่วอะนะ
อืม อ
มักืแบบซี้
มอื
แต่ว่าของกินลิ้นน่ะกินได้เบิด แต่ว่าของกินกับข้าวน่ะเพิ่นอยากเลือก
เราบ่กินไก่พันธุ์บ่ได้ผู้ลางคนก็แฮ่งกินไปแฮ่งพิษพยาธิ
แม่น
เพิ่นบ่กิน
นี่เราบ่กินแต่ใดมาตั้งแต่มา
คู่อย่างก็นั้นเป็นแนวเขาปิ้งเขาขายในบ้านแล้วบ่กินจักดีเลย
อืม
มีแต่เฮ็ดเอง
อืมข้าวปิ้งก็ข้าวปิ้งแล้วย้านมันเป็นของนั่นเนาะ เออปิดก่อนก็ได้เออ เรารีบนอนเด้ เราว่ามื้อนี้บ่ได้เมื่อยส่ำมื้อนั้นเราว่า
อืม บางมื้อก็เมื่อยแฮงบางมื้อน่ะ
เดือมื้อใด
อาบจนบ่กินข้าวบ่กินลางมื้อน่ะถ้าเป็นบางมื้อดอก
หรือว่ามื้อใดเราบ่ได้กินแล้วเราเมื่อยบ่เนาะ
จังหวะ คือว่าได้กินอยู่นะ
ได้
หากหรือว่ากินบ่เต็มที่บ่หรือว่าแนวใด
ย้านว่าได้กินแนวบ่ถูกปากนะ
อาหารบ่ถูกปากเออแม่นๆๆถ้ามื้อใดอาหารบ่ถูกปากแล้วเราบ่ได้กินแล้วเมื่อย ก็สิแม่นแบบนี้แหละมาสังเกตเบิ่ง
อืม เฮาผัด
ตื่นแล้ว
หาลูกให้ได้ทางพุ่นก็ได้
<laughs>
<laughs> คือเฮาสิให้กินเต็มที่ผัดตูผัดบ่มีเนาะ
แม่น
ขาดๆเขินๆแหน่
แม่นบัดซื้อแนวกินมาบัดเฮ็ดบัด
คันสิซื้อหมากไม้ผัดขาดแนวกินเนาะคันสิซื้อแนวกินผัดขาดหมากไม้มันโลดบ่เป็นนั่นแหละเฮามันเป็นคนบ้านนอกคอกนากินไปธรรมชาติ
ลูกหลานแหน่ โดย ก็ต้องเอาเลือกเอาซะมื้ออย่างใดอย่างหนึ่งแต่ละมื้อซี้นะ
อื ม
คันพอได้ของปูหอยมาก็ป่นให้กินก็เงินเพิ่นอยากซื้อหมากไม้ซะ
โดย เนาะ แล้วก็มาเดี๋ยวข้อยก็เลยแวะมานี่เนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าเอาเงินไปให้ยายให้เด้อว่าซั่น ก็เลยเอามาให้มาจั่งซั้นก็บ่มีหยังหลายข้อยก็มีแต่สิขอตัวกลับก่อนเนาะให้ทางเจ้าขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่เพิ่นเด้อ
โดย
นบมือ อืม
ขอบมกขอบใจเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีที่มาช่วยเหลือยายและลูกเด้อขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้มั่งให้มีไปหน้าเด้อให้คืนมาเท่าใดให้กลับไปหาท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
โดยคือกันเนาะทางเราก็มาเป็นสะพานให้เพิ่นเราก็ได้ มีแต่ ว่าสิมาให้แต่มื้อวานนี้เนาะ <laughs> มาบ่พ้อกันก็เลยมาเป็นมื้อนี้ ทางสบุญก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่สิขอตัวกลับซะก่อนไว้หือ
หลานเพื่อนแหละว่าเอาเงินมาให้ป้าโนะเพิ่นหลานน้อย
อื มโดยๆไว้มื้อหน้าเด้อยายเด้อมีเวลาสิแวะมาเล่นนำใหม่เด้อ
เจ้า
ทางสาวก็ไปหาเงินก็ <laughs> สิไปปะละมื้ออื่นนี่เนาะไปหาเงินพอได้มาส่งให้ยายนี่ล่ะ
โดย โดย
ยายเด้อยากให้ลูกอยู่นำบ่คืออยากให้ลูกไป
เพิ่นให้ไปจักดีได้เห็นเพิ่นผู้อยู่ว่าบ่มีผู้ชมผู้ย่อ
อืม คันสิอยู่ผัดลูกสาวผัดบ่มีเงินบัดนี้ ก็เลยไป
อืม
บัดนี้
ผู้อยู่บ่มีเงินผู้อยู่
เว้าง่ายๆก็จำใจจากเนาะทุกคนก็เป็นห่วงแม่เนาะ
จำใจ ก็บ่อยากถิ้มแหล้วแม่ไปบ่ได้ไผก็บ่อยากถิ้มอยากปะเด้เราก็ได้อยากอยู่เบิ่งเลาพอได้โจมได้ยอช่วยน้อง คันบ่ไปมันจะได้บัดข้าวแหน่จะได้บัดยาแหน่จะได้บัดอ้ายแหน่จะได้บัดหนี้เขาก็ยังใช้บ่ทันได้วิด หลายแนว
ยังหลายปานใดหนี้ซุมื้อนี้
หมื่นปลายพู้นแหล้ว คันรวมเบิดเลยซุอันซุแนว
ถือว่าจำใจจากเนาะช่วงนี้เนาะ อดเอาสู้ต่อไปเด้อ
โดย โดย โดย
สู้ต่อไปเนาะ อีกมื้อหนึ่งก็ผ่านพ้นไปดอก
<laughs> สาธุแน่
ซั่นเฮากลับก่อนเด้อยายเด้อ อยู่ดีมีแฮงให้เซาไวๆเด้อยายเด้ออ่ะสบายดีเด้อสาวเด้
ขอบใจเด้อ
โดยสบายดี
อ โดยสู้ๆเนาะไปกะ
อาจจะพาให้ครบอันหารบ่ให้พานั่นหายเด้อ
โดย
โดยยายก็ให้เซาไวๆเนาะอ่ะสิกลับก่อนเฮาก็ได้บัดนี้ อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสบุญก็ได้มามอบเงินให้ทางยายกับลูกเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทางลูกสาวเพิ่นก็จำใจจากว่าซั่นมื้ออื่นนี่ก็สิลงไทยแล้วว่าซั่นพี่น้องเนาะอ่ะเป็นกำลังใจให้ลาวเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีที่ไว้วางใจให้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นและครอบครัวของเพิ่นให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญเพิ่นให้มาซั่นใดก็กลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานไปดนๆเด้อเนาะขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของสบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี